สวัสดีครับ วันนี้มาเชิญพบกับเรื่องราว John Wayne Gacy ผู้เป็นต้นแบบให้กับอิด John Wayne Gacy บุคคลผู้อุทิศตนเพื่อสังคม และเป็นผู้จัดงานพาเหรดครั้งใหญ่ในชิคาโก ที่บ้านอิฐสีแดง เจ้าหน้าที่ขุดคุ้ยชิ้นส่วนและกระดูก รวบรวมศพเด็กหนุ่มผู้ชายได้ถึง ยี่สิบเก้า คน แกซี่ข่มขืน รัดคอ แล้วนำศพของพวกเขาไปฝังไว้ในทั่วบริเวณบ้าน จากนั้นกลบด้วยดินหรือไม่ก็โบกปูนทับ ทั้งในห้องใต้ดิน ในโรงรถ ในสวน แม้กระทั่งใต้พื้นห้องนั่งเล่นของเขา ชาวอเมริกันยังคงแคลงใจว่าคนที่ได้รับการเชิดชูเป็นบุคคลดีเด่นนั้น กลายมาเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้อย่างไร ทำไมไม่มีใครสังเกตว่าเบื้องหน้าของแกซี่ที่เป็นคนเอื้อเฟื้อมีน้ำใจนั้น และชอบสวมใส่ชุดตัวตลกโปโก้ นั้นที่เบื้องหลังเขามีความโหดเหี้ยมอำมหิตซุกซ่อนอยู่ โปโก้ฆาตกรต่อเนื่องในชุดและหน้ากากตัวตลก ชีวิตในวัยเด็กของเขาสนิทสนมกับแม่และพี่สาวสองคน แต่ก็ต้องทนกับความสัมพันธ์ที่ยากลำบากกับพ่อของเขา ซึ่งเป็นคนติดเหล้าที่ชอบทำร้ายร่างกายภรรยาและลูกๆของเขาเป็นสม่ำเสมอ พ่อของเขายังดูถูกเขาว่า โง่ ไอคนโง่ และเปรียบเทียบกับเขาอย่างไม่สมควรกับพี่สาวของเขา หนึ่งในความทรงจำแรกของแกซี่ เขาถูกทุบด้วยเข็มขัดหนัง เพราะเหตุที่ทำใน เพราะเหตุที่ทำให้ส่วนประกอบเครื่องยนต์ของรถยนต์ยุ่งเหยิงโดยไม่ได้ตั้งใจ ที่พ่อของเขาได้ประกอบขึ้น แม่ของเขาพยายามที่จะปกป้องลูกชายเธอจากการทารุณกรรมของพ่อ ซึ่ง ซึ่งส่งผลให้ มีการกล่าวหาว่าเขาเป็นน้องสาว และลูกชายของแม่ ที่จะอาจจะเติบโตขึ้นมาเป็นเพศทางเลือก แกซี่ยังคงรักพ่อของเขา แต่รู้สึกว่าเขาไม่ดีพอในสายตาของพ่อเขา ตามที่เพื่อนของเกซี่บอกเขาไม่เคยตีพ่อของเขากลับในการทะเลาะวิวาทครั้งเหล่านี้เลย วันที่ หก พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โรซาลีน คาร์เตอร์ ไม่อาจล่วงรู้เลยว่าคนที่เธอเพิ่งทำความรู้จักด้วยนั้นเป็นฆาตกรโรคจิต วันนั้นภรรยาของประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาได้รับเชิญให้เข้าร่วมขบวนพาเหรดที่ใหญ่ที่สุดในชิคาโก ซึ่งเป็นงานเฉลิมฉลองการก่อเกิดประชาธิปไตยของชาวโปลเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่จัดขึ้นทุกปี ภายในงานมีขบวนพาเหรดและการแสดงดนตรี สตรีหมายเลขหนึ่งต้องปฏิบัติตามธรรมเนียมประเพณี ซึ่งได้แก่พบปะพูดคุยและมอบรางวัลให้กับบุคคลดีเด่นในสาขาต่างๆในวันนั้น เธอได้พบกับจอห์น เวย์น เกซี่ บุคคลผู้อุทิศตนเพื่อสังคม เป็นผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตมายาวนาน ถ้าพูดชื่อผิดขออภัยนะครับ และเป็นผู้จัดงานพาเหรดครั้งใหญ่ในชิคาโกด้วย ทั้งสองถ่ายรูปร่วมกัน อีกทั้งในเวลาต่อมาโรซาลีนคาร์เตอร์นั้นยังส่งภาพถ่ายพร้อมข้อความขอบคุณให้กับเขาด้วย โดยไม่รู้ว่าในภาพนั้นเธอยิ้มและสัมผัสฆาตกรต่อเนื่องคนสำคัญในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ตำรวจได้ระดมกำลังไล่ล่าเพื่อจับกุมจอห์นเวนเกซี่ มาสอบสวนและคุมขัง เจ้าหน้าที่สืบสวนบุกค้นบ้านพักของเขาบริเวณชานเมืองชิคาโก และพบเศษเนื้อที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่า บ้านอิฐสีแดงหลังนั้นกลายเป็นบ้านสยองขวัญ เจ้าหน้าที่ที่ใช้เวลาตลอดสัปดาห์ขุดคุ้ยชิ้นส่วนและกระดูก รวบรวมศพเด็กหนุ่มและผู้ชายได้ถึง ยี่สิบเก้า คน เกซี่ข่มขืนรัดคอและนำศพของพวกเขาไปฝังไว้ทั่วบริเวณบ้าน จากนั้นก็กลบด้วยดินหรือไม่ก็โบกปูนทับ ทั้งในห้องใต้ดิน ในโรงรถ ในสวน แม้กระทั่งใต้พื้นห้องนั่งเล่นของเขา กระทั่งไม่มีพื้นที่เหลือให้ขุด อีกสี่ศพที่เหลือเขาหามไปทิ้งลงในแม่น้ำไม่ไกลจากบ้าน เมื่อข่าวปรากฏในสื่อทุกคนพากันตกใจ การไต่สวนคดีเกซี่สร้างความหวั่นไหวเป็นประวัติการณ์ โจทก์บางรายหวาดกลัวจะถูกลอบทำร้าย ต้องร้องขอเจ้าหน้าที่ให้ช่วยอารักขา ญาติของเหยื่อบางรายถึงกับเป็นลมหมดสติ พยานคนหนึ่งอาเจียนในระหว่างให้ปากคำ กระทั่งเกซี่ถูกตัดสินโทษประหารชีวิตในวันที่ สิบสาม มีนา ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ชาวอเมริกันยังคงแคลงใจว่าคนที่ได้รับการเชิดชูเป็นบุคคลดีเด่นนั้นกลายมาเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้อย่างไร ทำไมไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเบื้องหน้าของเกซี่นั้นเป็นคนเอื้อเฟื้อมีน้ำใจ และชอบสวมใส่ชุดตัวตลกโปโก้ นั้นที่เบื้องหลังเขามีความโหดเหี้ยมอำมหิตซ่อนอยู่นั่นเอง คดีของเกซี่นั้นสะเทือนขวัญคนทั้งชาติ นั่นเพราะเขาดูคล้ายเป็นคนอเมริกันรุ่นเก่า มีพื้นเพจากครอบครัวธรรมดา สู้งานหนัก เริ่มแรกเกซี่ทำงานเป็นสวน แล้วเลื่อนมาเป็นพนักงานขายรองเท้าที่มากด้วยเสน่ห์ เขาแต่งงานกับลูกสาวเจ้าของบริษัทที่มีร้าน เคนตักกี้ฟราย ชิคเก้น อยู่หลายสาขา ต่อมาเขามีโอกาสได้เปิดร้านอาหารเป็นของตนเอง และเริ่มออกงานพบปะผู้คนตามคลับต่างๆ เกซี่มีข้อเสียอยู่สองอย่างนั่นก็คือกินจุและขับรถเร็ว เขามีน้ำหนักตัวเกินพิกัด และโดนใบสั่งบ่อยครั้ง เพื่อนบ้านในชิคาโกพูดเล่าเกี่ยวกับเกซี่ในเวลาต่อมาว่า เขาเป็นคนโอบอ้อมและพูดจาดี ทุกคนชื่นชมงานปาร์ตี้หรืองานเลี้ยงมื้อค่ำที่เขามักจัดเป็นทีม และยังขำกับชุดตัวตลกที่เขาชื่นชอบ ไม่มีใครเคยรำคาญกับเรื่องโม้ของเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยที่พอจะจับได้ว่าเขาแต่งขึ้นเอง ความจริงแล้วเคยมีสัญญาณบางอย่างบ่งชี้ตั้งแต่แรกว่าเกซี่มักมีท่าทีไม่ปกติ แสดงออกถึงความกระวนกระวายกับบางเรื่องตลอดเวลา ต้นปี หนึ่งเก้าหกแปด เคยมีตำรวจมาหาเขาที่บ้าน หลังจากที่มีคนแจ้งว่าเขาขืนใจเด็กชาย ตำรวจขอค้นบ้านนั้น และพบว่าฟิล์มหนังโป๊จำนวนห้ามวน ครั้งนั้นภรรยาเขาตกใจมาก เธอรู้จักสามีว่าเป็นพ่อลูกสองที่ขี้เกรงใจ จากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นจำเลย เกซี่ถูกแจ้งจับข้อหาข่มขู่และกักขังหน่วงเหนี่ยว เด็กหนุ่มอายุ สิบหก ปีคนหนึ่ง ต่อเมื่อเด็กหนุ่มคนนั้นหมดสติ เกซี่จึงปล่อยตัวเข้าไป ส่วนเด็กหนุ่มอีกคนถูกเขาบังคับให้ทำออรัลเซ็ก เมื่อคดีเข้าสู่ศาลจำเลยขณะนั้นอายุ ยี่สิบหก ปี ยอมรับสารภาพในทันทีเลย ระหว่างต้องขังในเรือนจำ เกซี่ประพฤติตัวดีและเป็นแบบอย่าง ไม่ช้าเขาก็คงได้รับเลือกให้เป็นพ่อครัว เขาไม่เคยสร้างปัญหา ไม่เคยต่อสู้ขัดขืน แม้ว่านักโทษคนอื่นจะต่อยตีเขาก็ตาม ผลจากการประพฤติตัวดีทำให้เกซี่ได้รับการปล่อยตัวหลังจากต้องขังไปเพียงแค่ สิบแปด เดือน จอห์น เวย์น เกซี่โยกย้ายออกจากรัฐไอโอวาที่เขาเคยต้องโทษ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในอิลลินอยส์ กลับสู่บ้านเกิดที่ชิคาโก ที่นั่นเขาทำงานสร้างชื่อเสียงจากการทำธุรกิจก่อสร้าง จากนั้นเขาแต่งงานเป็นครั้งที่สอง และพยายามทำตัวเป็นพลเมืองดี โดยเฉพาะกับการปรากฏตัวในฐานะตัวตลกโปโก้ตามโรงพยาบาลต่างๆ หรืองานรื่นเริงของเมือง ไม่ช้าตัวตลกร่างอ้วนก็กลายเป็นขวัญใจในบรรดาเด็กๆทั้งหลาย ภาพลักษณ์พลเมืองดีกลายเป็นฉากบังหน้า แต่เวลาทะเลาะกับภรรยาที่บ้าน เกซี่มักทุบทำลายข้าวของ เขาแยกห้องกับเธอ และไม่ยอมให้เธอเข้าห้องทุกห้องของบ้าน นอกจากนั้นเขายังซื้อหนังสือโป๊ที่มีภาพเปลือยของผู้ชายไว้ดู ไม่ช้าชีวิตคู่ของเขาก็ล้ม และแล้วเจ้าของธุรกิจก่อสร้างก็เริ่มออกล่าเหยื่อ เกซี่ใช้กลวิธีต่างๆในการหลอกล่อเหยื่อ เช่นเสนองานให้เด็กหนุ่มไปรับตัวที่ไซต์ก่อสร้าง ยื่นข้อเสนอให้ไปพักค้างที่บ้านของเขา เมื่อไปถึงเขามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไว้ต้อนรับ หยิบยื่นกัญชาให้สูบ และเกลี้ยกล่อมให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย ถ้าไม่ได้ผลเขาก็เล่นบทตัวตลก สาธิตกลวิธีการสะเดาะกุญแจมือ แล้วให้เด็กหนุ่มทำตามจนติดกับดักของเขา ถึงตอนนั้นเขาไม่ได้เรียกชื่อตัวเองว่าจอห์นอีกแล้ว แต่เป็นชื่อโปโก้หรือแจ็ค และมีจุดจบที่คล้ายกันทุกครั้งนั่นคือเกซี่ข่มขืนเหยื่อของตน และแสดงกลสุดท้ายให้ดู ด้วยเชือกที่ผูกปมไว้สามปม เขาคล้องที่คอเหยื่อ แล้วใช้ไม้สอดเข้าไปในปม ค่อยๆหมุนเกลียว ขึงให้แน่น จนกระทั่งเหยื่อของเขาสิ้นลม ถึงตอนนั้นเขาไม่ลืมที่จะเฉลยกลที่เขาคิดขึ้นอย่างภาคภูมิใจ หลังจากฆาตกรรมครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เกซี่เริ่มปฏิบัติการถี่ขึ้น บางครั้งเขาฆ่าเด็กหนุ่มถึงสองคนในคืนเดียว เขามักขับรถออกไปตระเวนหาเด็กหนุ่มวัยรุ่น ตามป้ายรถประจำทางเวลากลางคืน อาสาขับรถไปส่ง แล้วใช้กำลังบังคับข่มขู่ หรือบางครั้งก็แสดงตัวด้วยเครื่องหมายตำรวจปลอม แม้ว่าเด็กหนุ่มหลายคนที่หายสาบสูญไปนั้นเคยทำงานให้กับเกซี่ แต่ตำรวจในชิคาโกก็ไม่เคยจะเอะใจสงสัย หลายครั้งตำรวจแวะเวียนมาถามเขาเกี่ยวกับคนงานที่หายตัวไป โดยไม่เฉลียวใจพลิกดูประวัติของเกซี่ แม้กระทั่งหน่วยรักษาความปลอดภัยที่คอยอารักขาประธานาธิบดีและภรรยา ก็ทำงานกันแบบชุ่ยๆ ปล่อยให้เกซี่ผู้มีประวัติด่างพร้อย เคยล่วงเกินทางเพศเด็กๆ เข้าถึงตัวและสัมผัสของโรซาลีน คาร์เตอร์ได้ อีกครั้งหนึ่งที่ฆาตกรต่อเนื่องเกือบจะพลาดท่า นั่นก็คือตอนที่เขาโปะยาสลบเหยื่อรายแรก ชื่อเจฟฟี่ ริงแนล ก่อนพาตัวและปล่อยให้หลุดรอดหนีไปได้ ริงแนลนั้นหลุดเข้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ แต่ตำรวจก็ทำงานเชื่องช้าเกินไป เขาจึงดันด้นสืบหาตัวคนร้ายด้วยตัวเอง จนไปพบรถยนต์คันเก่าสีดำที่เป็นยานพาหนะหลักลักพาตัวของเขา เขาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยสืบต่อจนพบว่ามันเป็นรถของเกซี่ ทว่าตำรวจนั้นกลับไม่เชื่อเรื่องที่ริงแนลเล่ามาว่ามันเป็นความจริง แต่นักสืบจากดิสเพลนเมืองเล็กๆไม่ห่างจากชิคาโกมากนัก เชื่อเรื่องนี้ เนื่องจากที่นั่นมีเด็กหนุ่มวัย สิบห้า ปีชื่อโรเบิร์ตไพรซ์ พนักงานร้านขายยาแห่งหนึ่ง หายสาบสูญไปเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ก่อนหน้านั้นเด็กหนุ่มบอกกับแม่ของเขาว่ามีนัดกับเกซี่ หลังจากที่มีข่าวการหายตัวไปของเขาจึงมีการสืบสวนขึ้นมา และตรวจสอบประวัติอาชญากรรมจนพบว่าเจ้าของธุรกิจก่อสร้างเคยมีประวัติเรื่องนี้มาก่อน เกซี่จึงกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในทันที แม้จะถูกเจ้าหน้าที่เฝ้าจับตา แต่เกซี่ก็ยังสามารถนำศพของโรเบิร์ตไพรซ์ออกจากบ้านได้ และนำไปทิ้งลงในแม่น้ำจนได้ แถมยังเลือดเย็นพอที่จะขับรถตรงไปหาตำรวจเพื่อที่จะตอบคำถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ในสำนวนคำให้การของเกซี่มีหมายเหตุบันทึกไว้เกี่ยวกับสายตาที่เย็นชา และรองเท้าของเขาที่เปื้อนโคลนดิน กระทั่งเจ้าหน้าที่มีหมายค้นที่บ้านพักของเขา ความมั่นใจของเกซี่ที่เชื่อว่าจะรอดก็หมดไป ไม่ช้าหลังจากนั้นเขาสารภาพกับตำรวจว่า ได้ลงมือฆ่าเหยื่อไปราวๆ สามสิบ คน ก่อนจะชี้จุดฝังศพเหยื่อตามที่ต่างๆ ในบริเวณบ้านของเขา อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบยืนยันอัตลักษณ์ได้เพียง ยี่สิบสี่ ศพ จากเหยื่อทั้งหมด สามสิบสาม รายเท่านั้น ระหว่างการไต่สวนคดีความในศาล ทนายฝ่ายจำเลยพยายามแสดงหลักฐานแก้ต่างว่าลูกความของเขามีสภาพจิตไม่สมประกอบ อ้างว่าพ่อของเกซี่มีความจงเกลียดชัง homosexual homosexual นั้นแปลว่ามีฝ่ายเพศเดียวกันรักร่วมเพศ แบบสนใจในเพศเดียวกันนะครับ เขาเรียกว่า homosexual และมักใช้กำลังทุบตีลูกชายของตนบ่อยครั้ง แต่ท้ายที่สุดแล้วศาลก็ยังตัดสินโทษประหารชีวิตเกซี่สถานเดียว แต่กว่าจะถึงกำหนดประหารตามคำตัดสินของศาล เวลาก็ผ่านล่วงไปนานถึง สิบสี่ ปี ช่วงเวลาที่จำคุกอยู่ในนั้นเกซี่ใช้ความเฉลียวฉลาดของนักธุรกิจหาผลประโยชน์จากความเป็นฆาตกรที่มีชื่อเสียงของตนเอง เขาเรียกเก็บค่าโทรศัพท์สายตรงครั้งละ ยี่สิบสาม ดอลลาร์ จากใครก็ตามที่สนใจอยากฟังเรื่องฆาตกรของเขา นอกจากนั้นเขายังหัดวาดรูปและขายรูปตัวตลกที่เขาวาดอีกด้วย วันที่ สิบ พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จอห์นเวย์น เกซี่ ถูกประหารชีวิตด้วยวิธีฉีดยาสารพิษ ฆาตกรต่อเนื่องผู้โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาต้องตายอย่างช้าๆ เหตุเพราะท่อต่อเข้าเส้นเลือดอุดตัน การประหารครั้งนั้นใช้เวลานานถึง สิบแปด นาที จบกันไปแล้วนะครับ ฆาตกรต่อเนื่อง จอห์นเวย์น เกซี่ สุดท้ายสิ่งที่เขาทำมาทรมานเหยื่อ ข่มขืน ข่มขู่รัดคอจนตาย เขาต้องมาตายด้วยวิธีที่ทรมานกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกไหมกับเรื่องราวของจอห์นเวย์น เกซี่ ถ้าชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปผมจะมาเล่าเรื่องอะไรกดติดตามไว้นะครับผม สวัสดีครับ
Police found twenty-nine bodies buried under Gacy's suburban Chicago home.
Walk like an angel,
He's a very good neighbor. We socialize with him.
but I got wise.
Gacy was well respected in his community and even dressed up as a clown to entertain children.
He said to me, clowns can get away with murder.
You're the devil in disguise. Yes, you are.
There were red flags all along the way that for some reason nobody paid attention.
Brave with.